แต้ม สิบหน่วยบน เดี๋ยวครับเดี๋ยวเพิ่มอีกนิดหนึ่ง อ่าครับ มาใส่ สิบหน่วยบนให้ด้วย เดี๋ยวบางคน อ่านไม่เห็นไม่รู้แต้มไหนจะได้แยกแยะกัน เล่นสิบหน่วยบนนะครับสูตรที่หนึ่งนะ สำหรับคนออกไปเล่น ลดต้นทุน สูตรที่หนึ่งมีทั้งหมดห้าสูตร ชนกันเหลือน้อยตัว อย่าปากแมวอีกนะโอ้เจ็ดตัวเชียว อีกสามตัวครบสิบ เดี๋ยวจะให้จิ้งจกถีบเลย นะ นี่อาจารย์ หิวข้าวนี่เลยเวลากินข้าวเช้ามา คัดสูตรค้นสูตรส่งให้ วี ไอ พี แล้วมาส่งตรงนี้อีกครับ เดี๋ยวแวะไปกินข้าวบ้านใครดีนะอยู่ใกล้ๆนี่ โอเคครับไปดูแต้มสูตรที่หนึ่งกัน ตาลายละ งวดที่หนึ่งก็ออกศูนย์เจ็ดมีเจ็ดแต้ม งวดที่สองมีแปดแต้มออกหนึ่งเจ็ด มานะ งวดที่สามออกศูนย์ห้าก็มีห้าแต้ม ดูเป็นไหมครับแต้ม งวดที่สี่ ทำนายว่าจะมีสองสามห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งแต้มนะพอหวยออกมาเก้าสี่ปุ๊บเนี่ย อ่าเป็นสามแต้ม แต้มก็คือ ชุด บวก สิบหน่วยบนที่เราใช้สิบหน่วยบนเนี่ยเอาไว้ตัด เลขที่เราจะเล่นว่ากลุ่ม คู่ชุดที่เรามีอยู่หลายชุดน่ะ มีชุดไหนที่ตรงแต้มที่ชนกันแล้ว ไหมถ้าชนกันชุดไหนเราก็เน้นชุดนั้นเป็นการประหยัดเงิน เราทำนายว่าแต้มมันเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าถ้าแต้มผิด คู่เงินของท่านถูกก็ทำให้ผิดไปนะครับเพราะฉะนั้นแต้มก็อย่าใช้ ให้มันเต็มร้อยเกินไปหลวมๆบ้าง ห้าแปดสามออก แต้มหนึ่งนะ แปดสามนะหนึ่งแต้มงวดที่หก ออกสามสองก็ห้าแต้มงวดที่เจ็ด ศูนย์สามก็สามแต้ม งวดที่แปด หกเก้าก็ห้าแต้ม งวดที่เก้า ศูนย์หกก็หกแต้ม งวดที่สิบ ศูนย์หกก็หกแต้ม งวดที่สิบเอ็ด แปดเก้าก็เจ็ดแต้ม งวดที่สิบสอง ศูนย์ห้าก็ห้าแต้มนะ งวดที่สิบสามออกเก้าสามก็สองแต้ม สิบสี่ ออกเก้าหกก็ห้าแต้ม นะ ทั้งหมดนี่มันสามสิบห้างวดนะอ๋อเดี๋ยวอาจารย์จะรูดไปเลยนะ รูดให้ทุกคนได้เห็น ดูแล้วแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ นี่วันที่สิบแปดก็ออกห้าสองเจ็ดแต้ม วันที่ยี่สิบออกศูนย์เจ็ดก็เจ็ดแต้ม ยี่สิบเอ็ดออกศูนย์หกก็หกแต้ม นะ วันที่ยี่สิบเจ็ดออกสามศูนย์ก็สามแต้ม วันที่สามสิบออกเจ็ดแปดก็ห้าแต้ม นั่นนะ วันที่สามสองออกศูนย์สองก็สองแต้ม วันที่สามสามออกสี่หก ศูนย์แต้ม วันที่สามสิบสี่ ออกห้าหนึ่งก็หกแต้ม งวดที่สามสิบห้า ออกเก้าศูนย์ก็เก้าแต้ม งวดที่แล้วแต้มชุดนั้น หลุดไปนะที่เคยตามนะ เห็นไหมอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าแต้มผิดพาให้ผิดได้บางคนเนี่ยอย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เชื่อสักร้อยสิบฮ่าฮ่าปาลงเหวทีเนี้ยให้เชื่อตัวคุณเอง เชื่อในคู่สูตร คู่เงินด้วยครับแยกแยกกันอย่าเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเอาทั้งสองเลย ก็ที่สามสิบหก แต้ม หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ห้า นะบางคนบอกว่าเยอะอีก เดี๋ยวรอชนครับรอชนอีกห้าสูตร เอาตัวเด่นแล้วก็เอาตัวรองด้วย อาจารย์บอกได้แค่นี้แหละ ผมไม่ใช่คนออกหวยเอง คุณไปได้แต้มที่ไหนมาตรงกันในนี้บ้าง คุณอย่าไปเชื่อเขาเยอะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับให้หลวมๆไว้บ้าง นะอย่าเชื่อใครทั้งนั้นอย่าเชื่อเต็มร้อยให้ใช้ สมองอันเลอเลิศของคุณ คิด คิดสิคิด จะหาคู่ คุณก็ต้องคิด ตอนที่คุณหาผัวเอ้ยหาสามี หาภรรยามาคุณก็ ไม่ได้คิดใช่ไหม แค่สบตาหวานฉ่ำเรียบร้อยแล้วตกหลุมรัก ฝ่ายตรงข้ามขุดไว้ลึกมาก ปีนขึ้นไม่ไหว จะต้องเอาให้ได้แหละชาตินี้ฉันขาด เธอไม่ได้ ตอนนั้นดูแต่หน้าก่อน ไม่ได้ดูพฤติกรรมว่าฮ่าฮ่า พฤติกรรมมาเห็นว่าตอนสามเดือนให้หลังแล้ว แต่เต้นเต้น เวรกรรมเริ่มปรากฏให้เห็น เว้ยคุยเรื่องแต้มกันนะเว้ย จานแอด หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ห้าแต้มสิบหน่วยนะครับ เราดูสูตรสองสามสี่ห้าเดี๋ยวอาจารย์ ไปกินข้าวก่อน หน้ามืดละ โอเคครับนี่ตอนนี้ก็ นี่นะแต้มนะ แต้ม สิบหน่วยบนลดต้นทุนดีมากๆถ้าใครบอกว่าไม่ดีก็แล้วแต่ นะ สูตรที่หนึ่งนะ นี่ โอเคขอให้โชคดีครับ หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ห้างวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกหกถูกไหมครับหนึ่งธันวาคมหกหก โอเคขอให้โชคดีกดติดตามไปด้วยเลย แต้มสิบหน่วยบนโอเค